และนี่ก็คือหน้าตาของทะเบียนหย่านะคะ
พี่นกอ่ะแต่งงานกับพี่แซมจดทะเบียนโดยถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบ มาถึงวันนี้ปีหกแปดนะคะ ก็ แปดปีเต็มแล้วค่ะนี่ อันนี้คือใบทะเบียนสมรสนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยกฎหมายสมรสเท่าเทียมอ่ะยังไม่ได้ยังไม่ออกนะคะ พี่นกก็เลยไป เป็นเป็นอะไรกับพี่พิมพ์สำลักเลยเหรอคะ พยานมารับดิฉันไปจดทะเบียนหย่านะคะ คุณพี่พิมพ์นะคะ ตอนนั้นน่ะพี่นกอ่ะไม่ได้ออกข่าวนะคะว่าได้สมรสกับพี่แซมแล้วได้จดทะเบียนก็เพราะว่าทำเรื่องของสมรสเท่าเทียมอยู่นะคะ ก็กลัวหลายคนจะแบบงง เอ๊ะเขาแต่งกันได้แล้วเหรอ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยไปแอบจดกันเงียบๆ พี่นกจดได้เพราะพี่นกมีคำนำหน้าว่านาย แล้วก็พี่แซมก็มีคำนำหน้าว่านางสาวค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถจดทะเบียนสมรสได้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในนามของชายหญิงทั่วไป โดยที่พี่นกเป็นผู้ชายตามกฎหมาย แล้วก็พี่แซมเป็นผู้หญิงตามกฎหมายนั่นเองนะคะ
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะที่สำนักงานเขตจตุจักรค่ะ
ไปค่ะทุกคน ถึงแล้วนะคะ มันเศร้าๆไงก็ไม่รู้ว่า
ที่พี่นกเลือกมาที่นี่เพราะว่าอยู่ใกล้กับบ้านพักของพี่นกที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็การจดทะเบียนหย่าเราสามารถจดทะเบียนหย่าได้ที่สำนักงานเขตทั่วประเทศนะคะ พอมาถึงก็ทำหน้าที่ดูแลคุณสามีเก่านิดนึงค่ะ เริ่มต้นนะคะ เจ้าหน้าที่จะให้เราเขียนสัญญาหย่าโดยความยินยอมนะคะ และนี่คือเอกสารที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือใบทะเบียนสมรสตัวจริงทั้งสองใบนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่จดทะเบียนสมรสแล้ว เก็บตัวจริงของทะเบียนสมรสไว้ดีๆนะคะ ห้ามหายนะคะ พอเรากรอกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะให้เรายื่นสัญญานะคะ โดยที่มีตัวเรานะคะ คู่สมรสของเราแล้วก็พยานอีกสองคนนะคะ เมื่อยื่นแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะกรอกคำร้องเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะคะ หลังจากนั้นก็จะปริ้นออกมาเพื่อให้เราอ่านทวนตรวจสอบนะคะ ว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ แล้วก็ให้เราเซ็นอีกรอบนึงนะคะ ทั้งตัวเราคู่สมรสแล้วก็พยานทั้งสองฝ่ายค่ะ
วันที่ หก สิงหาคม สองห้าหกแปด เวลาบ่ายสอง นายทะเบียนสอบถามผู้หย่าทั้งสองฝ่ายแล้วได้ความว่า หนึ่ง ทั้งคู่หย่ากันด้วยความสมัครใจ ดังได้นำหนังสือสัญญาการหย่ามาแสดงและแนบติดพร้อมบันทึกนี้แล้ว
เมื่อเราตรวจสอบแล้วว่าข้อมูลทุกอย่างถูกต้องนะคะ เราก็เซ็นลงนามรับทราบข้อบันทึกต่างๆนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะบันทึกลงในระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็จะมอบใบสำคัญการหย่าให้กับเราทั้งสองฝ่ายค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของทะเบียนหย่านะคะ ใบสำคัญที่คงไม่มีคู่รักไหนอยากจะได้นะคะ
เออถ่ายทำไมล่ะ ถ่ายตัวเองสิเนี่ยถ่ายไปเลย
ทุกคนคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเห็นพี่นกกับพี่แซมแยกกันอยู่มา สองสาม ปีแล้ว ทำไมวันที่หย่าพี่นกถึงยังต้องร้องไห้ การร้องไห้ของพี่นกใช่ค่ะ ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากความรู้สึกที่เสียใจ แต่อีกส่วนหนึ่งมันหมายถึงความฝันของพี่นกและพี่แซมที่มัน ล่มสลาย แล้วมันก็มาลายหายไป ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะว่าเหตุผลที่เราสองคนจดทะเบียนสมรสกันในเมื่อ แปด ปีที่แล้วนะคะ มันมาจากการที่เราคบหากันดูใจกันมา ห้า ปีค่ะ พี่แซมกำลังจะผ่าตัดแปลงเพศ นั่นหมายถึงว่าพี่แซมจะต้องเอามดลูกออก และพร้อมกับรังไข่ด้วยนะคะ พี่นกกับพี่แซมก็เลยคุยกันค่ะว่าเราอยากจะมีลูกด้วยกัน เราก็เลยตัดสินใจค่ะว่าเราจะแต่งงานกันตามกฎหมาย แล้วเราก็จะยื่นขออนุญาตในการทำอุ้มบุญอย่างถูกกฎหมาย ซึ่งกระบวนการนั้นก็ได้ทำมาจนถึงขั้นตอนที่เราทั้งสองคนมีตัวอ่อนเป็นของเราทั้งคู่จากไข่ของพี่แซมและน้ำเชื้อของพี่ชายของพี่นก เรามีตัวอ่อนทั้งหมดสี่ตัวอ่อนค่ะ ในท้ายที่สุดแล้ว พอเราเลิกกันค่ะ ทั้งๆที่เพียงแค่ เรานำตัวอ่อน ใส่เข้าไปในแม่อุ้มบุญที่ได้รับการอนุญาต พี่นกก็คงจะสามารถทำหน้าที่ แม่คนหนึ่ง ได้อย่างที่พี่นก อยากจะทำ เพราะฉะนั้นการจดทะเบียนหย่าในวันนี้ มันไม่ใช่แค่หลักฐานที่บอกว่าพี่นกกับพี่แซม แยกทางกัน แต่มันหมายถึงความฝันของพี่นก ที่จะได้เป็นแม่คน มันจบลงด้วยเช่นเดียวกัน พี่นกก็ยังหวังใจว่าสักวันหนึ่ง พี่นกจะได้ทำหน้าที่ภรรยาที่ดีที่สุดให้กับใครสักคนหนึ่ง และก็หวังใจอยู่เช่นเดียวกันว่า พี่นกจะยังคงมีโอกาส ในการที่จะได้เป็นแม่ ของใครสักคนหนึ่ง ที่เขากำลังรอพี่นกอยู่ ฝากเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ